Welcome back.
ขอต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael and Virina.
ไมเคิลกับวีรีน่าโรลันนะคะ
We're bringing you the topic that we're discussing with you is becoming children of God.
เราก็ยังพูดอยู่ในซีรีส์ของการมาเป็นบุตรหลานของพระเจ้า
And we're using a text from the Bible, from the book of John.
และเราใช้หนังสือยอห์นซึ่งเป็นหนังสือเล่มหนึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ในพระคัมภีร์
Only Christianity says that it's possible for you, that means you, to become a child of God.
มันคือเป็นคำพูดคำหนึ่งและเป็นคำเชื่อและเป็นการบอกกล่าวของชาวคริสเตียนผู้ติดตามพระคริสต์เนี่ยว่ามันมีโอกาสซึ่งเป็นไปได้ที่เราจะเข้ามาเป็นบุตรหลานของพระเจ้า
But you might wonder, what's that key? What is the secret to becoming a child of God?
และเราก็อาจจะสงสัยในคำว่ายังไงนะก็คือกุญแจอะไรล่ะคือกุญแจที่ทำให้เป็นอย่างนั้นได้
Well, each video, we give you those clues.
ในวิดีโอแต่ละวิดีโอที่เราทำมาในซีรีส์นี้ก็จะเปิดไขกุญแจในแต่ละจุด
You can't just look at one of our videos and make a determination and a judgment about that.
คือเราไม่สามารถที่จะแค่ฟังวิดีโอเดียวแล้วก็ตัดสินหรือว่าเข้าใจรู้เรื่องในทั้งหมด
Each one is just one piece of a big picture.
เพราะแต่ละคลิปแต่ละบทและข้อความที่เราให้ไปป้อนให้เนี่ยมันเป็นจุดเล็กๆที่จะมาประติดประต่อที่จะให้เห็นภาพใหญ่
So I pray that you will eventually see the big picture here.
เราขออธิษฐานให้พวกเราทุกคนที่ติดตามและฟังอยู่สามารถเห็นภาพใหญ่นั้นได้
Now, we're going to look at a story that for some of you, it's going to upset you.
เราจะมาดูเรื่องราวหนึ่งในหนังสือยอห์นนี้แล้วบางคนอาจจะถูกอะไรนะกระทบกระเทือนใจ
There are things about God that if your heart is not right, will offend you and become a stumbling block for you.
เพราะว่าในข้อความหรือในการเปิดเผยบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราในคำว่าหัวใจของเราไม่ได้ซื่อตรงและเปิดใจต่อพระเจ้าเนี่ยการตัดสินก็จะเกิดขึ้นแล้วการตัดสินนี่แหละมันเป็นเขาเรียกว่ากำแพงที่ขวางกั้นที่ทำให้เราสามารถเข้าใจหนทางของพระคริสต์และเข้าใจพระเจ้าได้
God's ways are not our ways.
เพราะว่าหนทางของพระเจ้าไม่ใช่หนทางของเรา
His way of thinking is not the way we think.
ความคิดความอ่านของพระองค์แตกต่างจากความคิดความอ่านของเรา
Maybe what we need to do is we need to learn how to think the way he thinks.
ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะเรียนรู้หนทางการคิดอ่านของพระองค์มากกว่าของเรา
Okay, so verses 46 to 54, which is the end of the chapter.
ในบทความนี้ก็คือหนังสือยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 46 ถึง 54
Here's the story about he does this very strange healing.
มันเป็นเรื่องราวของการเยียวยารักษาซึ่งสร้างความประหลาดใจ
And I find that there's a lesson in each healing he does.
และเรามองจากเรื่องราวต่างๆของการเยียวยารักษาเนี่ยเราก็มีบทเขาเรียกว่าบทเรียนในแต่ละบทเรียนนั้นด้วย
Now, again, he comes into this area known as Galilee.
พระองค์เสด็จไปที่เมืองแกลิลี
And you got to figure there's hundreds of people there.
ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้ติดตามเพราะว่าเริ่มได้ยินการรักษาเยียวยาของพระองค์ก็มีคนมากมาย
And most of them are there because he is the great prophet.
ซึ่งชื่อเสียงของพระองค์คือผู้เผยพระวจนะ
And when I say he, I'm talking about Jesus.
นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ที่เราพูดถึง
And remember, I've always referred to Jesus as the Messiah.
เวลาที่เราพูดถึงผู้นั้นคือพระองค์นั้นนั่นก็คือพระผู้ไถ่ของเราก็คือพระเยซูคริสต์
And he's being special in every way.
พระองค์มีความพิเศษในตัวพระองค์
There's never been anybody like him, and there's never been anybody like him after him.
มันไม่มีใครเลยที่เป็นอย่างนั้นอย่างพระองค์ในประวัติและไม่มีใครเลยที่จะเป็นอย่างนั้นเช่นกัน
Now, these people were wanting to see another miracle or a sign or a wonder. They were looking for something supernatural, spectacular.
ซึ่งผู้คนเหล่านี้เริ่มติดตามเริ่มเสาะแสวงหาพระองค์เมื่อได้ยินข่าวพระองค์ไปทางไหนก็เพื่อที่จะเห็นการมหัศจรรย์ที่พระองค์สร้างขึ้น
And Jesus commented on that. He said, oh, so you won't believe unless you see a sign or a wonder.
ซึ่งพระเยซูคริสต์ก็เห็นตรงนั้นว่าการติดตามที่พวกเขาติดตามมาก็เพื่อที่จะเห็นและการเห็นนั้นน่ะเหมือนมันจะสร้างความเชื่อให้เขาได้
There has already been many signs and wonders in this area, too numerous to count.
ซึ่งตอนนั้นน่ะก็มีเรื่องของการมหัศจรรย์ที่พระองค์สร้างขึ้นมากมายแล้ว
But that was not enough for them to believe.
แต่มันเหมือนกับเห็นความมหัศจรรย์ครั้งเดียวก็ยังไม่สามารถเชื่อได้ก็ต้องติดตามให้เห็นอีกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์จริงๆตลอดเวลา
They had to see with their own eyes, so to speak.
เหมือนถ้าเราได้ยินวันนี้เราก็ต้องอยากที่จะไปเห็นด้วยกับตานั่นก็คือลักษณะของมนุษย์
Now, let me tell you something shocking.
เราจะพูดอะไรบางอย่าง
If they had seen Jesus do a miracle right in front of them,
ก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะได้เห็นพระเยซูคริสต์ทำการมหัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาเขาก็ตาม
many of them still would not believe that Jesus was the Messiah. It wouldn't be enough.
เชื่อไหมว่ายังมีผู้คนมากมายแม้แต่ขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด
Now, let me give you another side to this coin.
มาดูอีกด้านหนึ่งอีกแง่มุม
Virina and I, of course, we have seen signs and wonders, but we Don't need to see any signs and wonders.
คือเราจะพูดในลักษณะที่ว่าอย่างเราสองคนเนี่ยแน่นอนที่สุดเราเคยเห็นการมหัศจรรย์แต่เราจะบอกว่าจะเชื่อพระเจ้าจะวางใจในพระองค์เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นความมหัศจรรย์ก่อน
If suddenly Virina and I never saw another sign and wonder again, it would not diminish our belief at all.
นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าถึงแม้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะไม่เห็นการมหัศจรรย์นั้นอีกเลยเราก็จะไม่ได้ลดความเชื่อลง
Because we have it straight. We know that you believe first, then the signs and wonders will come after that.
เพราะว่าเรารู้ว่าความเชื่อความวางใจอย่างสุดหัวใจความเชื่อศรัทธานั้นจะต้องเกิดก่อนแล้วหลังจากนั้นปาฏิหาริย์ต่างๆก็จะเกิดตามมา
But if you must have a sign and wonder before you believe, you've got it backwards.
แต่ถ้าเรามากำหนดหลักการในลักษณะว่าไม่ใช่สิเราจะต้องเห็นความมหัศจรรย์ก่อนถึงจะเชื่อนั่นก็คือว่าเรากลับตีลังกาแบบแผนที่ควรจะเป็นอย่างที่พระองค์วางไว้
You'll have it so backward that if you did see a sign and wonder, it wouldn't even be enough for you to believe.
เพราะอะไรถึงเพราะว่าไอ้ความเข้าใจอย่างนั้นน่ะถึงแม้ว่าการมหัศจรรย์จะเห็นอยู่ตรงหน้าตรงตามันก็จะไม่เพียงพอสำหรับเราเราจะค้นคว้าค้นหาต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะพิสูจน์ว่าไอ้นั่นมันบังเอิญหรือเปล่ามันจะครั้งต่อไปจะจริงไหมนั่นก็คือลักษณะของมนุษย์เราหรือผู้ที่เสาะแสวงหาลักษณะนั้น
I mean, who do you think God is?
เราคิดว่าพระเจ้าเป็นใครเหรอ
Does he have to do something for you before you believe?
พระองค์จะต้องทำอะไรให้กับเราเพื่อพิสูจน์พระองค์ก่อนเหรอเพื่อที่จะให้เราเชื่อพระองค์
That's what people do when they chase after pagan gods.
นั่นก็คือเป็นลักษณะของผู้ที่เราเห็นกันอยู่เกลื่อนในขณะนี้ในการกราบไหว้รูปเคารพก็คือค้นหาเสาะแสวงหาความมหัศจรรย์เพื่อจะเชื่ออะไรบางอย่าง
That's probably why I'm looking out here, out the window, and I see all these ghost houses.
เนาะถ้าเรามองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อนบ้านข้างเคียงเหล่านั้นก็จะมีพวกศาลพระภูมิเพื่ออะไรเหรอ
Let me give you a definition for faith that you have probably never heard before.
เราจะให้คำนิยามของคำว่าเชื่อเชื่อศรัทธาคือเชื่อในคำว่า faith เนาะเพราะว่าเชื่อคำในคำว่า belief แล้วก็เชื่อในคำว่า faith มันยิ่งใหญ่กว่าลองมาฟังคำนิยาม
Faith is to believe the thing that you don't see.
ก็คือความเชื่อศรัทธานี้ในคำว่า faith เนี่ยคำนิยามเนี่ยก็คือเราสามารถเชื่อได้แม้แต่ไม่เห็น
And to believe that that thing has already happened as if it happened in the past.
Even though you haven't seen it manifest yet.
และก็เชื่ออย่างสุดหัวใจว่าสิ่งนั้นน่ะที่เราเชื่อน่ะได้เกิดขึ้นไปแล้ว เพียงแต่ผลของมันยังไม่ได้ปรากฏให้เห็นแบบตาของเนื้อหนังสามารถเห็นได้
Does that confuse you?
ฟังแล้วเรารู้สึกยังไง
That's why you're confused with the spiritual world.
เพราะว่าถ้าเราฟังแล้วงงๆสับสนไม่เชื่อเนี่ย มันก็คือว่าเรายังอยู่ในโลกของเนื้อหนัง
Now, in this chapter 4, we have this marvelous example of believing and faith.
เพราะในบทที่ 4 นี้เรามีเรื่องราวที่แสดงเห็นความมหัศจรรย์นั้นในเรื่องของความเชื่ออย่างสุดหัวใจ
A person of royalty, of noble blood,
ในเรื่องราวนี้เราพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ในราชการ
who was obviously very wealthy.
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีฐานะ
He had servants.
แล้วมีคนรับใช้มีผู้รับใช้
He comes to Jesus pleading.
และได้มาขอร้องพระเยซูคริสต์
Oh, please, Jesus, come to my place. My son is sick. Please heal my son.
เหมือนมาขอร้องพระเยซูคริสต์ว่าลูกชายของเขาป่วยให้ช่วยมาดูหน่อย
Now, think about it. A rich guy wants Jesus to heal his son.
เนาะถ้าภาพนี้มองไปผู้มีฐานะมีตำแหน่งในราชการมาขอให้พระเยซูคริสต์ไปช่วยรักษา
And in that crowd, there is many poor people.
และในกลุ่มคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์อยู่ในขณะนั้นน่ะเขาก็ได้ยินแล้วคนเหล่านั้นเป็นคนจน
That I'm sure had a son and a daughter that needed healing.
ซึ่งคนเหล่านั้นก็น่าจะมีลูกหลานที่ต้องการความช่วยเหลือในการเยียวยารักษาเช่นกัน
But Jesus doesn't heal any of those.
แต่ว่าพระองค์ไม่ได้เยียวยาลูกหลานของคนจนที่ติดตามอยู่ตอนนั้น
And it tells you why.
แล้วก็ได้บอกด้วยว่าทำไม
Because they didn't have faith.
เพราะว่าเขาไม่ได้มีความเชื่อศรัทธาอย่างสุดหัวใจ
So he says to the rich man, he says, go, your son is well now.
แล้วเขาก็บอกให้ผู้ชายคนนี้ผู้มีฐานะคนนี้บอกว่าไปเถอะลูกชายของเจ้าได้มีอาการดีแล้ว
So he doesn't exactly do what the rich man wanted him to do, which was to go to see that son.
ก็คือว่าพระเยซูคริสต์ไม่จำเป็นจะต้องไปที่บ้านเลยด้วยซ้ำแต่แค่บอกว่ากลับไปเถอะ
But if you'll notice carefully, there's a big spiritual lesson in here.
ถ้าเราสังเกตดูดีๆมันจะมีบทเรียนอยู่ในนี้
Do you see it yet?
เราสามารถเห็นไหม
I pray that you see it.
เราขออธิษฐานว่าเมื่อเราย้อนกลับไปอ่านแล้วเราจะเห็น
So the rich man goes back home.
ผู้ชายคนนี้ก็กลับไปที่บ้าน
And sure enough, his son, who was very badly sick, is now well.
ลูกชายที่ป่วยอยู่ก็มีอาการฟื้นคืนขึ้นมา
So he says to his servants, well, when did this happen? When did he get well?
ผู้ชายผู้ว่าคนนี้ก็บอกว่าลูกชายของเขาฟื้นมีอาการเริ่มมีอาการดีขึ้นเมื่อไหร่
And they tell him he got well at the seventh hour.
แล้วคนรับใช้ก็รายงานว่าเมื่อ7 ชั่วโมงที่แล้ว
Which is exactly the time where Jesus said, your son is well.
ซึ่งเป็นเวลาที่ขณะที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสบอกว่าลูกชายของเจ้ามีอาการดีขึ้นแล้ว คือหายแล้ว
So notice that it also says in here, by the way, that the rich man believed Jesus.
แล้วสังเกตดูว่าในบทความข้อนี้เขาพูดถึงคนมีฐานะคนนี้เชื่อในพระเยซูคริสต์
And he believed Jesus without, at that moment in time, without seeing the evidence.
ก็คือในขณะนั้นที่เขาร้องขอให้พระเยซูคริสต์ช่วยและพระเยซูคริสต์ได้ตรัสขึ้นเนี่ยเขาไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความสงสัยเนาะเชื่ออย่างสุดหัวใจและเชื่อด้วยว่าลูกชายหายแล้ว
So remember a few videos ago, I talked about believing.
จำได้ไหมคลิปก่อนๆนี้ประมาณ 2-3 คลิปก่อนหน้านี้พูดถึงความเชื่อ
Now you see another piece to that puzzle about what does it take to believe?
ตอนนี้เรามาเห็นตัวต่อตัวอีกตัวหนึ่งว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเชื่อ
To believe means you almost have to suspend your physical senses and depend on your spirit.
ก็คือเหมือนเราต้องละความกังวลสงสัยการติดเนื้อหนังของเราและอนุญาตให้จิตวิญญาณของเราถ่อมน้อมเชื่ออย่างสุดหัวใจ
And then in the last video, I talked about doing the work of the kingdom and that being the priority in your life.
และวิดีโอก่อนหน้านี้อีกเช่นกันที่ได้พูดว่าอันถัดก่อนหน้านี้เลยล่ะที่บอกว่าทำงานด้วยตามน้ำพระทัยคืองานของเราคือการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า
Now, let's put those two pieces of the puzzle together.
ลองเอาตัวต่อตัวนั้นจากวิดีโอตัวนั้นมาติดต่อกับความเชื่อศรัทธาตรงนี้
Don't ask, what can God do for you?
ก็คือว่าเหมือนให้เราหัดถามใหม่เนาะว่าไม่ถามพระเจ้าอีกต่อไปแล้วว่าพระเจ้าจะทำอะไรให้เราบ้างคืออะไรก็เรา
That's what pagan worshipers do.
เพราะนั่นก็เป็นนิสัยของพวกกราบไหว้รูปเคารพก็คือบนบานศาลกล่าวขอขอขอ
Our God is much bigger than that.
แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่านั้น
Ask instead, what can you do for God?
ถามแทนที่จะถามอย่างนั้นถามอีกแบบหนึ่งว่าเราจะทำอะไรให้พระองค์ได้
And the answer is belief.
คำตอบคำแรกเลยก็คือเชื่อ พระองค์ขอให้เราเชื่อ
That's it.
เชื่อแค่นั้นเหรอ
That's what's lacking.
นั่นแหละสิ่งที่ขาดไป เพราะว่าเราไม่เชื่อ เรานึกว่าเราเชื่อ แต่จริงๆแล้วเราไม่มีความเชื่อขนาดนั้น
Look, everything on this planet has been conspired against the person that puts their faith in God.
ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นใน journey นี้เนาะในหนทางนี้ของการเข้ามาเป็นบุตรหลาน และการได้เป็นบุตรหลานของพระองค์แล้ว เราจะกลายเป็นเป้าหมายหนึ่ง ซึ่งทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นก็เพื่อให้เรารอด ไม่ว่าจะเป็นการทำรังควานทำลายของมารเพื่อให้เราไม่รอด หรือการที่พระเจ้าช่วยเราเพื่อให้เรารอด มันเป็นหนทาง ซึ่งทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพื่อเรา
As the child of God, you have subjected yourself as the target of all the evil forces on this planet and in the dark places on this planet.
จะบอกว่าในขณะที่เราตัดสินใจเข้ามาเป็นบุตรหลานของพระองค์ นาทีนั้นเลย ทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลนี้ที่เจ้ามารร้ายเป็นเจ้านายและวางแผนอยู่ มันก็จะ target คือพุ่งลูกศรมาที่เราคนคนนั้น หมายถึงเราคนคนนั้นที่ตัดสินใจเลือกพระเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลเขาต้องการทำลายล้างให้เราเลิกเชื่อพระเจ้า
That's why bad things happen to the children of God.
นั่นแหละคือคำตอบที่บางคนอาจจะถามว่าทำไมเราเป็นลูกหลานของพระเจ้าแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องรายเหล่านี้เกิดขึ้น ก็เพราะเหตุนี้
That's why bad things happen to Jesus.
และนั่นแหละทำไมสิ่งร้ายๆนั้นก็เกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์ร้ายกว่าของเราซะอีก
That's why bad things happen to his students, his apostles.
และนั่นแหละทำไมพวกสาวกและผู้ติดตามผู้เผยวจนะถึงมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับพวกเขาก็เหตุผลเดียวกัน
But rejoice, be glad.
แต่ให้เรามาร่วมกันชื่นชมยินดี
Because that must mean that you have the Spirit of God in you for you to be under attack like this.
แล้วมันหมายความว่าอะไร มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรามีเป็นพวกพระเจ้า มีพระเจ้าอยู่ พวกมารถึงได้ทุรนทุรายกังวลถึงขนาดต้องเอากองทัพมาถล่มเรา
And know this.
แล้วให้เราสังเกตว่า
It is your faith, your belief in God that is your defense, that is your protection.
และให้เรารู้ไว้ว่า การเชื่อพระเจ้าและยิ่งเชื่อยิ่งเชื่ออย่างสุดหัวใจเป็นอาวุธเป็นเกราะกำบังให้เรา
Keep your faith in God strong at all times.
ก็คือให้เราถือเกราะกำบังนี้ถือความเชื่อศรัทธานี้ไว้ให้แข็งแกร่ง
Because the moment you don't is when you've lowered your defenses.
และถ้าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นและเราหลุดไปก็เหมือนโล่ของเราตกกำลังของเราตกเราไม่สามารถป้องกันอาวุธได้
So the lesson here is Jesus, instead of helping a poor person, and he spent most of his time with poor people, this particular case, he helps a rich person.
ซึ่งในภาพนี้เราก็จะเห็นว่าพระองค์เนี่ยพระเยซูคริสต์จะช่วยเหลือคนจนรักษาผู้ป่วยหรืออะไรต่างๆแต่ในภาพนี้โดยเฉพาะเนี่ยได้ช่วยคนรวยคนนี้เพราะว่าคนรวยคนมีฐานะคนนี้ที่มีตำแหน่งหน้าที่นี้แสดงคือพิสูจน์คือแสดงเนาะเป็นหลักฐานของความเชื่ออย่างสุดหัวใจมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดว่าพระองค์ไม่ช่วยคนรวย
So don't get angry with God because he helped somebody you don't think was worthy to be helped.
เพราะฉะนั้นอย่าโกรธเคืองพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ไปช่วยคนคนนั้นไปช่วยคนนั้นคนนี้แต่ไม่ช่วยเราเหมือนว่าเราอาจจะใช้ว่าเราเป็นลูกหลานก่อนหน้านั้นหรือเรามีความเชื่อมากกว่าแต่จุดประสงค์นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเชื่อแค่ไหน
Why did Jesus heal the son of a rich man instead of a son of a poor man? I don't know.
เพราะนั้นคำถามบางคำถามอ่ะมันเป็นคำถามที่ไม่ควรจะถามด้วยซ้ำไปอย่างเช่นทำไมพระองค์ช่วยลูกคนรวยไม่ช่วยลูกคนจนทำไมอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นคำถามของเขาเรียกว่ามารกระซิบหูนะทำให้เราเสียความตั้งใจเสียความเชื่อเพราะจริงๆแล้วไม่มีใครรู้เลยพระองค์จะช่วยใคร
I don't know, and it's none of my business.
มันไม่เกี่ยวกับคือมันไม่ใช่เป็นคำถามที่มันสร้างประโยชน์หรือเกี่ยวกับเราเลยเพราะนั้นให้เราเหมือนเลิกถามคำถามไร้สาระ
So if I'm a poor person with a son who's sick, this is what I will do.
ถ้าเราเป็นคนจนที่มีลูกหลานที่ไม่สบายนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะกระทำ
I will pray.
เราก็จะอธิษฐาน
And I will pray something like this.
ในลักษณะนี้
I will say, thank you, God, that you healed that rich man's son. Thank you, God.
เราก็จะบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ช่วยเยียวยารักษาบุตรคนรวยนั้น
See, I will begin with gratefulness instead of being bitter.
นี่ก็คืออยากจะให้เราเห็นภาพการอธิษฐานว่าแทนที่จะใช้ความขมขื่นในการเริ่มต้นอธิษฐานแต่ให้ใช้ความชื่นชมยินดีและขอบคุณในสิ่งที่พระองค์ทำ
And God, you said that by the stripes of your son, my son can be healed too.
เพราะพระองค์ได้ตรัสไว้ว่าด้วย รอยบาดแผลที่พระเยซูคริสต์ได้ถูกโบยตีนั้นเป็นเราทุกคนได้ถูกเยียวยารักษาแล้ว
I believe.
เราขอเชื่อในสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้
I believe that he is already healed.
เราขอเชื่อว่าลูกของเราหายเรียบร้อยแล้ว
And I trust in you
และเราขอไว้วางใจในพระองค์อย่างสุดหัวใจ
because you said so.
เพราะว่าพระองค์ตรัสไว้
So I give thanks
เพราะนั้น
that my son is also healed.
เราขอบคุณพระองค์ที่ลูกชายของเขาได้หายและลูกชายของเราก็หายเช่นกัน
And don't pray anything that's negative.
แล้วก็อย่าเอานิสัยของความ negative มาบ่นมาพูด
Don't let there be any doubt in your prayer.
ก็คืออย่าให้มันมีจุดของความสงสัยกังวลอยู่ในคำอธิษฐานของเรา
Don't sabotage your faith.
อย่าเหมือนกำลังจะอธิษฐานด้วยความเข้าใจด้วยความชื่นชมยินดีเสร็จแล้วนิสัยเก่าของความลังเลสงสัยก็ขยับเข้ามากระซิบหน่อยหนึ่งทำนองนั้นคืออย่าให้มันมีสิ่งเหล่านั้นเลย
I also wanted to point out something remarkable about this particular healing.
เราอยากจะชี้จุดบางจุดในข้อความนี้อีกจุดหนึ่ง
I want you to notice how he spoke the healing over him and the boy was healed.
คือตอนที่พระองค์ตรัสและลูกชายคนนั้นก็ได้หาย
Did you notice how that lines up with Genesis chapter 1?
เราเห็นความมหัศจรรย์ไหมที่มันตรงกับปฐมกาลบทที่1
You notice how in Genesis chapter 1, God speaks all the creation into existence by words?
จำได้ไหมปฐมกาลที่บอกว่าพระองค์ได้ตรัสอย่างเช่นแสงสว่างหรือโลกคือตรัสเผยคำพูดขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น
So when Jesus is doing this, he is again providing the proof that he has the creative power of God in him.
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งเช่นกันว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าพระวิญญาณอยู่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งแสดงความมหัศจรรย์นี้เช่นเดียวกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือถ้าไม่มีพระวิญญาณถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าสิ่งเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้น
Truly, further evidence that Jesus was the Messiah.
นั่นแหละก็จะเป็นหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งเช่นกันว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์เป็นผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอด
And that he was the Son of God.
และพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า
Not Muhammad, but Jesus.
ไม่ใช่มูฮัมหมัดแต่พระเยซูคริสต์
Well, I pray that you will see and believe.
เราขออธิษฐานให้พวกเราได้เห็นและเชื่อ
And I pray that that belief will bring you salvation.
และเราขอให้ความเชื่อนั้นเติบโตเพื่อจะนำความรอดมาให้เรา
The greatest gift, creative gift in the universe is salvation.
ของขวัญนะที่มีค่าที่สุดในจักรวาลก็คือความพ้นผ่านรอดพ้น
Well, next video, we're going to go on to chapter 5.
ถัดไปคลิปถัดไปก็จะเป็นบทที่ 5
We'll catch you on the next one.
แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Bye for now.
ขอบคุณค่ะ